ครับผม สวัสดีครับผม บ่าวมนครับ เทปูนมื้อนี้ครับ เทปูน ต่อจากคลิปที่แล้วที่เฮาปูไว้เมตร <coughs> ยายศอกยาไส้เข้าแบบแล้ว ทำการเทปูนครับมื้อนี้ เบิ่งไปนำกันครับพี่น้อง คือเลิกคักแท้วะ รถแรกครับพี่น้อง รถแรก ลอยมาปาดปูนที่หลังไทยไปดึง ย่านผ้าเหล็กล้มหั่นดอก คนบ่มีแฮง เฮ็ดให้คนบ่มีแฮง นี่ยังมีแฮงนี่ ปานคนป่วย ป่วยเหรอพี่น้องเอ้ย หัวหน้าเสื้อแดงนี่ <laughs> ดึงกลับคืนนะ ดึงลากกลับคืน มันยังบ่เปลืองปูน บ่ถึง 10 เมตรซ้ำ สูสีกับเดียไก่ยังวะ สูสีกับเดียไก่ มันเลิกแฮง เอาแยกทรายบ่ได้ ดึงลาก เออ ทางสีขวก ดึงลากกลับคืนนะ จังบ่เปลือง จังว่าล่ะ ลากไปนำ เอาเสียมันหล่น 2 เมตรพอดีกว่าเพื่อน บ่ถึง บ่ถึง ฮะ ก็หน่อยอยู่ เพราะมันเลิกแค่ไหน ฮะ ทางซ้ายมาใส่อีก มันเป็นตาเบิ่งบ่ล่ะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน เบิ่งก่อน ปาดหน้าปูนจักหน่อยครับ เอาให้มันเรียบจักหน่อย มันเสมอ เดี๋ยวถ้าเบิ่งรถสองนะครับเนาะ รถแรกผ่านไป รถที่ 5 แล้วพี่น้องเอ้ย
หกแล้ว หกแล้ว
รถ 5 รถ 6 รถ 6 เหรอ
มั่ว มั่ว มั่ว
เทรถนี้เดี๋ยวกินข้าวเที่ยงบาดนี้ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศตอนกินข้าวให้เบิ่ง
กินข้าวแล้วตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งคือเก่าหั่นล่ะ อาหารหลัก อาหารประจำ เบิ่งภาพบรรยากาศกวดปูนพี่น้อง เบิ่งไปนำกัน ทำงาน หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ปูน <laughs> รถ 5 แล้วพี่น้อง รถ 6 แม่ รถ 6 ตั้ง 60 คิว สิฮอดไสละ เหี่ยมันล้นออกเลย ปูนเหี่ยข้างนอก พี่น้อง เดี๋ยวพุ้นละ จะใส่ส้มตอนบรรยากาศกินข้าว ครับ หลังจากเทปูนแล้วก็ทำการเป๊ก
เป็นภารโรงอยู่ ภารโรง ภารโรง เออ เป็นภารโรงอยู่โรงเรียน เอาเหรอ โอ้ย พอที่ทางไป
<laughs> แล้วล่ะพี่น้อง เทปูนก็ดี พอแล้วคักปานใดดอก เบิ่ง เบิ่ง พอได้สุดปานใด เฮ็ด 100 กว่าเมตรนี่แหละ เอ้ย ใกล้ละพี่น้องเอ้ย ใกล้ฮอดยามสิเมือละ
มันจะพอย่างนี้เหรอเนาะ
หัวหน้างานกำลังกวดปูนอยู่พุ้น
ให้ทากิน
หน้าลอย
กินนี่แม่งก็ไป
ซ่างกวดปูน เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เห็นบ่ เห็นซ่างกวดปูนบ่
ว่าแนวนี้เลยว่า
ก็คนลอย คนลอยกวดปูน
บอกไปบอกมาเป็นแนวนี้เลยนี่
มื้ออื่นมื้อฮือพุ้นแหละนะพี่น้อง ยังสิแล้ว โอ้ ทาง 200 เมตร ทางไปเท 100 เมตรหนึ่ง
ถือขวดไปหมดอีกแล้ว
เอาไว้ส่ำนี้เนาะ เดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งคลิปหน้าพี่น้อง
เอาซ้ำไว้ซ้ำนี่ละ
เออ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ อย่าลืม อย่าลืม ทางเพจก็มีทางเพจ แค่นี้นะครับ สวัสดี
ทางเพจ